นี้จะมารีวิวตัว Samsung Galaxy Buds Live ในปี 2023 Samsung Galaxy Buds Live เป็นหูฟังที่เปิดออกมาวางขายในปี 2020 นะครับ เรามาดูซิว่าปี 2023 นี้เจ้า Samsung Galaxy Buds Live มันยังน่าใช้งานในปี 2023 นี้หรือเปล่านะครับ เมื่อเทียบกับราคาและสเปค มันยังคงน่าใช้งานมากน้อยแค่ไหน ในคลิปนี้บางส่วนอัดไว้นานแล้วนะครับ อาจจะมีพูดเป็นปี 2022 บ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วย
อันนี้ผมถืออยู่ตัวนี้เป็นเคสของ Samsung Galaxy Buds Live นะครับ ตัวเคสเนี่ยถือว่าเล็กพกพาง่ายนะเมื่อวางอยู่บนฝ่ามือนะครับ เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายเบาด้วยนะครับ ตัวนี้บนฝาของเคสเนี่ยจะสกรีนว่า Samsung นะครับ Sound by AKG นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะสกรีนพวกข้อมูลของแบตเตอรี่นะครับ มีขนาดเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังจะมีพอร์ตชาร์จ USB Type C นะครับ
ตัวหูฟังรองรับการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยระบบการชาร์จไวเลสไร้สาย
ส่วนด้านหน้าก็จะมี LED นะครับที่บอกสถานะของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ สีแดงกับสีเขียว สีแดงคือยังไม่เต็มแล้วก็กำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ส่วนสีเขียวก็คือแบตเตอรี่เต็มแล้วนั่นเองนะครับ เปิดฝาเคสออกมาก็จะพบกับหูฟัง Samsung Galaxy Buds Live ที่เป็นรูปทรงถั่วนั่นเองนะครับ หูข้างซ้ายก็จะโค้งไปด้านซ้าย หูขวาก็จะโค้งไปด้านขวาตามถั่วนั่นเองนะครับ ตรงเคสด้านในจะมีสกรีน LR เอาไว้วางหูฟังได้ถูกข้างนั่นเอง แถมมี LED บอกสถานการณ์แจ้งเตือนนะครับว่าหูฟังกำลังชาร์จแบตหรือว่ากำลังเชื่อมต่ออยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้มันกำลังชาร์จแบตแล้วก็หาอุปกรณ์ในการเชื่อมต่ออยู่นั่นเองนะ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ตัวไหนเชื่อมต่อได้นะตอนนี้นะ เพราะผมปิดบลูทูธอยู่นั่นเองนะครับ หยิบหูฟังออกมาดูนะครับ มีอะไรบ้าง หยิบออกมาแล้วจะเจอกับตัวเขี้ยวเหล็กนะครับ ในการชาร์จแบตเตอรี่ของหูฟังนั่นเองนะครับ อันนี้ตัวเคสหมดไปนะครับ เรามาดูตัวหูฟัง ในตัวหูฟังนะครับ จะมีแถบแม่เหล็กนะครับ2แถบ2จุดเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมียางที่อยู่รอบๆ เอาไว้เกาะกับหูนะครับ ถ้าใครหูเล็กก็สามารถเปลี่ยนยางตัวนี้ได้ จะแถมมาในกล่องของ Samsung Galaxy Buds Live นั่นเองนะครับ ซึ่งของผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ผมสามารถใช้ยางตัวนี้เข้าไปได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนมันนะครับ มีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับเสียงออกจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ออกแต่อาจจะเบาบางมากกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ในการตรวจจับในการสวมใส่หูฟังนะครับ ถ้าเราถอดหูฟังออก มันก็จะหยุดปล่อยเสียงนะครับ แต่ว่ามันจะไม่หยุดในการเล่นเพลงหรือเล่นวิดีโอนะครับ มันจะหยุดแค่ในการปล่อยเสียงของหูฟังข้างนี้ ถ้าไม่ได้ใส่หูฟังนั่นเองนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะมี รูไมโครโฟนนะครับ รูของลำโพงนะครับ ให้มีเสียงออกนะครับ ตัวหูฟังตัวนี้มีไมโครโฟนอยู่ประมาณ 2 ตัวนะครับ นะครับ เอาไว้ตัดเสียงรบกวนแล้วก็เอาไว้ใช้บันทึกเสียงนะ
ตัวหูฟังรองรับคำสั่งการแตะสัมผัสบนหูฟังได้ สามารถสั่งคำสั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเพลง หยุดเพลง หรือเพลงถัดไป หรือรับสายโทรเข้าโทรออก
แล้วก็ driver ของหูฟังตัวนี้มีขนาด 12 มิลลิเมตรก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคของหูฟังคร่าวๆนะครับ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ตัวหูฟัง Galaxy Buds Live เนี่ยจะมีอยู่ 3 สีนะครับ จะมีสีทองแดง สีขาว แล้วก็สีดำ อันนี้ผมซื้อสี ดำมานั่นเองนะครับ ก็จะสีประมาณนี้ ถ้าซื้อหูฟังสีดำเคสมันก็จะเป็นสีดำ ถ้าซื้อสีขาวเคสก็จะเป็นสีขาวเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าซื้อสีทองแดงเคสก็จะเป็น ทองแดงด้วยเช่นกันนะครับ Samsung Galaxy Buds Live เนี่ยมันเปิดวางขายในปี 2020 พร้อมกับ Samsung Galaxy Note 20 นะครับ ก็ผ่านมาแล้ว 2 ปี เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพกันว่า มันใช้งานในสไตล์ของผมมันจะ ดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ไป
การเชื่อมต่อหูฟัง Samsung Galaxy นะครับ มันเชื่อมต่อแบบไหน อย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีนะครับ ถ้าใครที่มีมือถือ Samsung อยู่แล้วนะครับ อย่างของผมเป็น Samsung Galaxy A53 นะครับ จะมีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Galaxy Wearable นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อหูฟัง Samsung Galaxy Buds ทุกรุ่นนะครับ ผ่าน Galaxy Wearable ได้ทันทีเพียงแค่ล็อกอิน Account Samsung Account เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธตามปกติก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีแบบเต็มฟังก์ชัน ส่วนใครที่มีหูฟัง Samsung Galaxy Buds ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม แล้วก็มือถือเป็นรุ่นอื่นอย่างของผมตัวนี้เป็นหูฟัง Samsung Galaxy แล้วก็โทรศัพท์เป็น Huawei P20 เนี่ย ถ้าเราจะเชื่อมต่อนะครับ อันดับแรกเราต้องไปโหลดแอปพลิเคชัน 2 ตัวนี้มานะครับ ไปโหลดอันแรกมาเป็น Galaxy Wearable และอันที่ 2 เป็น Galaxy Buds Manager นะครับ ให้เราไปโหลด 2 ตัวนี้มา แล้วก็ กดเข้าไปใน Galaxy Wearable นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินตัว Account ของ Samsung Account แบบเดียวกันกับ ตัว Samsung เลยนะครับ แล้วมันก็จะสามารถค้นหาและเชื่อมต่อ ตัวหูฟัง Samsung Galaxy Buds ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าการทำงานจะไม่เต็มฟังก์ชัน จะขาดหายไปฟังก์ชันเพียงฟังก์ชันเดียวที่ ผม เจอมานั่นก็คือ ฟังก์ชันโหมด Auto Switch จะไม่ทำงานนะครับ ตัวโหมด Auto Switch เนี่ยมันจะเป็นการสลับ มือถือไปมานะครับ ถ้าเราใช้หูฟัง Samsung และโทรศัพท์ 2 เครื่องเราเป็น Samsung เนี่ย มันจะสามารถสวิตช์ไปสวิตช์มาได้ ถ้ามีการโทรเข้าโทรออก หรือเล่นมัลติมีเดียอยู่แล้วมีคนโทรเข้าเนี่ย มันจะสลับสวิตช์ไปมาได้ แต่ถ้าใช้คนละรุ่นแบบนี้ ถ้าเราเชื่อมต่อหูฟัง Samsung กับ ตัว Huawei เข้าด้วยกันเนี่ย Auto Switch จะไม่กระโดดมาที่ Samsung A53 และถ้าเราเชื่อมต่อ Samsung Galaxy Buds Live เข้าที่ A53 มันก็จะไม่กระโดดมาที่ตัว P20 โดยเด็ดขาด เพราะมันไม่ใช่ Samsung แบบเดียวกันนะครับ มันจะ auto switch ได้เฉพาะ ทั้ง 3 อย่างทั้ง 3 อุปกรณ์เป็น Samsung ด้วยกันเท่านั้นนะครับ โหมด auto switch อันนี้มันก็จะเอาไปใช้งานในการสับไปสับมาของเวลาเราดูหนังอยู่แล้วมีคนโทรเข้าอีกเครื่องหนึ่งมันก็จะ ไม่ต้อง ไปเชื่อมต่อใหม่หรือถอดหูฟังออก มันก็จะสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ
ทีนี้ลองมาใช้หูฟังอยู่ในสถานที่เงียบๆดูซิว่ามันจะเก็บเสียงไมโครโฟนในสถานที่เงียบๆได้ดีมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะนะครับ สวนสาธารณะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาออกกำลังกาย เพราะตอนนี้มันยังอยู่ช่วงบ่ายโมงนะครับ ดูซิว่าเสียงที่เราได้ยินมันจะเป็นยังไงนะ เก็บเสียงรอบข้างได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองเงียบให้ฟังสัก5 วินาทีดูซิว่าเสียงมันจะเข้าไปในไมโครโฟนมากน้อยแค่ไหน เป็นยังไงบ้างครับของการเก็บเสียงของไมโครโฟนตัว Samsung Galaxy Buds Live ที่อยู่บนหูของผมทั้งสองข้างนี้นะครับ มันเก็บเสียงได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ เมื่ออยู่ในสถานที่เงียบๆแบบนี้ ทีนี้ลองปิดโหมดการตัดเสียงรบกวนของไมโครโฟนดูซิว่ามันจะ แตกต่างกับตอนเปิดโหมดการตัดเสียงรบกวนหรือเปล่า คลิปเมื่อกี้ เป็นการเปิดการตัดเสียงรบกวนไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วย แล้วก็ให้มันเก็บเสียง ambient รอบๆข้าง ดูซิว่าตอนนี้ปิดไปแล้ว ดูซิว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ลองให้ทุกคนเราลองไปฟังดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวจะลองเงียบนะครับ ดูซิว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นเสียงที่ได้จากตัวหูฟัง Samsung Galaxy Buds Live ที่ปิดโหมดการตัดเสียงรบกวน ทีนี้เรามาลองทดสอบไมโครโฟนของ Samsung Galaxy Buds Live นะครับ ดูซิว่าถ้ามันไปอยู่ในพื้นที่ที่มีเสียงค่อนข้างมากเนี่ย มันจะเก็บเสียงไมโครโฟนได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมอยู่แถวคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ตัวนี้มันจะอยู่ติดกับถนนนะครับ ข้างหลังตรงนี้เป็นถนนนะครับ มันจะมีรถขับผ่านไปผ่านมา แล้วก็ตอนนี้มีเสียงของ แอร์นะครับที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็เสียงของน้ำตกที่กำลังเปิดอยู่นะตอนนี้ แล้วก็ไกลๆมีช่างกำลังทำการก่อสร้าง ดูซิว่ามันเก็บเสียงรอบๆข้างพร้อมกับเสียงพูดได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะ เมื่อเรามาใช้งานในพื้นที่ที่มันมีเสียงแบบนี้พุ่งพล่านค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเงียบได้สักแป๊บนึง เสียงที่เก็บออกมาก็จะประมาณนี้ อันนี้ ปิดโหมดการตัดเสียงรบกวนของหูฟัง Samsung Galaxy Buds Live ออกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะลองไปเปิดโหมดการตัดเสียงรบกวนดูซิว่ามันจะเก็บเสียงแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ทีนี้เปิดโหมดการตัดเสียงรบกวนของหูฟัง Samsung Galaxy Buds Live แล้วดูซิว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันแตกต่างจากตอนปิดเสียงรบกวนมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก เพราะโหมดการตัดเสียงรบกวนของไอ้ Samsung Galaxy Buds Live เนี่ยมันตัดเสียงรบกวนที่เป็นพวกเสียงต่ำค่อนข้างมากๆ อย่างเช่นเสียงแอร์หรือเสียงพัดลมอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลองเงียบดู เสียงที่ได้จากโหมดการตัดเสียงรบกวนของ Samsung Galaxy Buds Live ในพื้นที่ที่มีเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจค่อนข้างมากก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาลองทดสอบระยะทางในการเชื่อมต่อของหูฟังแล้วก็ตัวโทรศัพท์ดูซิว่าระยะห่างมันจะรับได้ไกลมากน้อยแค่ไหน อันนี้อยู่ในสวนสาธารณะสถานที่ค่อนข้างโล่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินถอยหลัง หันหน้าเข้าโทรศัพท์ดูซิว่าเสียงที่มันรับอยู่ตอนนี้ มันจะ ไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็เดินออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ในพื้นที่โล่งนะครับ จะมีแค่ต้นไม้นะครับที่เป็นสิ่งกีดขวาง นะครับ ตอนนี้ระยะห่างก็จะประมาณสัก 10 เมตร ได้แล้วนะ 10 เมตร ที่ว่า เสียง ที่มัน ได้ยินเนี่ยมันจะคง ไกลสักแค่ไหนนะครับใน พื้นที่ สาธารณะแบบนี้ แล้วก็ระดับเสียงในการพูดตอนนี้เป็นเสียงแบบ พยายามให้ ยินเสียง ดังแบบทั่วๆไปที่เวลาเราใช้น้ำเสียงในการ พูดคุยกันอันนี้ผม เดินจนมาสุด ดูสิ จะตก เสียง ที่โล่งแบบนี้ พื้นที่ที่ มีสัญญาณรถ ก็จะ แยก ลดลงไปนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบในพื้นที่ โล่งนะครับถ้าพื้นที่โล่งใช้งานได้ ไกลประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นพื้นที่ ที่มันมีสิ่งกีดขวางเนี่ยมันก็จะ อาจจะต้อง หารครึ่งลงไปนะครับ อาจจะได้สัก ถ้าอันนี้ 30 เมตร ก็ถ้ามีสิ่งกีดขวางก็ได้สัก 10 เมตรถึง 15 เมตรนะครับ นี่ก็เป็นเสียงหรือสัญญาณที่ได้จากการ เดิน ออกไปห่างจากตัวโทรศัพท์มือถือของหูฟัง Samsung Galaxy Buds Live สำหรับใครที่จะซื้อหูฟัง Samsung Galaxy Buds Live เนี่ยไปเน้นฟังเพลง อันนี้ต้องบอกว่า ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่าตัวหูฟัง Samsung Galaxy Buds Live เนี่ยไม่ได้เหมาะกับการเอาไป ฟังเพลงสักเท่าไหร่นะครับ มันเหมาะกับการใช้ ฟังทั่วๆไปซะมากกว่า ไม่ได้เจาะจงเป็น อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ได้นะครับ แนวเสียงของตัว Samsung Galaxy Buds Live เนี่ยก็จะ ไม่ได้แหลมไม่ได้เบสเยอะนะ มันจะอยู่โซนกลางๆนะครับ แหลมก็ไม่ได้เด่นชัด เบสก็ไม่ได้บึ้มชัดนะ มันจะอยู่กลางๆเลยเป็น เน้นแบบใช้งานทั่วๆไปไม่ทำให้เราเจ็บหู บ่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเสียงแหลมมากเกินไปหรือเสียงเบสมันเยอะเนี่ยมันก็ทำให้เราเจ็บหูถ้าเราฟังนานๆนะครับ อันนี้มันจะอยู่กลางๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็เหมาะกับการเอาไปใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่านะครับ ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ เล่นเกมได้สนุกนะครับก็จะแนวประมาณนี้ของตัวเสียงของหูฟัง Samsung Galaxy Buds Live นะครับ
We are heroes tonight.
แล้วไปกันใหญ่ ในใจของฉันแปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ ตามระเบียบเซ็ตเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสินาบานปานกระดองกะ
ทีนี้เรามาสรุปการใช้หูฟังของ Samsung Galaxy Buds Live ว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ข้อดีอย่างแรกเลยคือตัวหูฟังและเคสเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาพกพาง่ายสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ แถม เวลาเราไปสวมใส่ที่หูเนี่ยก็สามารถใส่เข้าที่หูได้อย่างสบายนะครับ เวลาเราจะนอนหรือเราจะเอียงตีลังกายังไงเนี่ยก็ตัวหูฟังเนี่ยมันก็จะไม่ เป็นก้านเหมือนกับรุ่นอื่น มันก็ทำให้การนอนของเราเนี่ยแนบไปกับหมอนได้อย่างสนิทไม่รู้สึกรำคาญนะครับ แถมตัว หูฟังเนี่ยยังสามารถหาซื้อเคสทั้ง ตัวเคสภายนอกนะแล้วก็เคสที่เป็นเคสของหูฟังมาใส่เพื่อเพิ่มความสวยงามได้อีกต่างหาก การแตะสัมผัสของหูฟัง Samsung Galaxy Buds Live ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ สามารถแตะและคำสั่งได้ แม่นยำโดยทีเดียวนะครับ ตัวหูฟังสามารถเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์ได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นของ Samsung ก็ตามก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่หูฟังหลายๆรุ่นก็ ช่วงนับปี 2023 นี้ก็เริ่มทยอยมีเข้ามาแล้วนะครับ ไมโครโฟนสำหรับ Samsung Galaxy Buds Live ถือว่าเป็นไมโครโฟนที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ สามารถ เก็บเสียงที่พูดได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็เสียงบริเวณรอบๆข้างได้โอเคเลยทีเดียวนะครับทำให้เวลาเราใช้หูฟังตัวนี้ไปพูดคุยสนทนาคุยโทรศัพท์เนี่ยทำให้ ผู้สนทนาเนี่ยได้ยินเสียงเราอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียของตัว Samsung Galaxy Buds Live เลยอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือไม่มีระบบ การตัดเสียงรบกวนเมื่อเทียบกับราคาของมัน
ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ได้
ต้องบอกว่า Samsung Galaxy Buds Live เปิดขายในปี 2020
แตกต่างกันมาก เพราะโหมดการตัดเสียงรบกวนของ
และมาเปิดขายใน
ไอ้ Samsung Galaxy Buds Live มันตัดเสียงรบกวนที่เป็น
ราคา 6,990 บาทนะครับแถม
พวกเสียงต่ำ
เทคโนโลยีที่ได้ก็ถือว่า
ค่อนข้างมากๆ อย่างเช่นเสียงแอร์หรือเสียงพัดลมอะไรพวกนี้ซะมากกว่า
ค่อนข้างอ่อนเลยมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับราคา
นะครับ เสียงที่
ไม่มีโหมดการตัดเสียงรบกวนนะครับทำให้
ได้ก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยวลองเงียบดู
มันเป็นหูฟังตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยน่าใช้งานนะครับ เมื่อเอาไปใช้งานในพื้นที่ที่ มีเสียง
เสียงที่ได้จากโหมดการตัดเสียงรบกวนของ Samsung Galaxy Buds Live
ดังมากๆ ก็ไม่เหมาะต่อการเอาไปใช้ งานนะครับ หากย้อนเวลากลับไปได้เมื่อ 3 ปีก่อนในราคา 6,990 บาท คุณสามารถซื้อ Huawei FreeBuds Pro JBL รุ่นดีๆ หรือ Marshall รุ่นดีๆ หรือที่มีระบบการตัดเสียงรบกวนดีๆเลยนะ เมื่อเทียบกับ Samsung Galaxy Buds Live ตัวนี้ และนี่คือทั้งหมดของ Samsung Galaxy Buds Live ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ